สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านวันนี้พบกับช็อตเด็ดโบราณอีกแล้วนะครับ ฝากกดถูกใจกดติดตามด้วยนะเพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ เป็นพระบ้านๆครับหลวงปู่ทวดอะไรอย่างนี้ครับ หลวงปู่ทวดที่เขานิยมกันนะครับ และผมรับประกันให้นะครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับ มาพบองค์แรกเลยครับ เป็นปู่ทวดปี05เนื้อ เขาเรียกเนื้อแร่พวงผสมตะกั่วครับพี่ลองพี่มาดูครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูผ้าหล่อดูดินเบ้าครับ แล้วพี่ดูบัวครับ ถ้าพี่ดูในผ้าหล่อนะครับถ้าพี่ขึ้นเป็นเม็ดเนื้อเกินแบบ เหมือนหอนไก่ครับเป็นตะปุ่มตะปำครับนั่นคือแท้เลยนะครับ แล้วพี่ดูดินเบ้าดูช่อครับ ช่ออยู่นี่นะครับ พี่ดูดินเบ้ายังติดอยู่เลยครับ แล้วรอยตะไบกลืนไปกับในเนื้อนะครับ พี่ดูเขาเก็บขอบเรียบร้อยนะครับ พี่ดูตามขอบครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบดูช่อครับ องค์นี้เป็นเนื้อแร่นะครับ เนื้อแร่ผสมตะกั่วครับเป็นปี05พี่ดูบัวครับ ดูธรรมชาติของพระครับ องค์นี้ขอ 3,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นปู่ทวดวัดคอกหมูนะครับเป็นเนื้อเหลืองกับแดงครับ แล้วพี่ดูความเก่าความแห้งครับ รอยเส้นแตกครับ แล้วพี่ดูธรรมชาติ พี่ดูเป็นหลุม หลุมอย่างนี้คือดูง่ายเลยนะเป็นธรรมชาติเลยนะครับ แล้วพี่ดูช่อ พี่สังเกตช่อไว้ให้ดีนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายอะไรให้ฟังครับ อยู่ที่พี่ไอ เชื่อหรือไม่เชื่ออย่างนั้นดีกว่าครับ เดี๋ยวผม บอกให้ฟังครับ นี่เป็นวัดคอกหมูนะครับ ตอก หมู4ตัวครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ต่อไปครับ เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับ เป็นเนื้อตะกั่วองค์เล็กนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อตะกั่วดูความเก่าครับ พี่ดูความเก่าของเนื้อตะกั่วครับ ถ้าแบบนี้ไม่แท้อีกไม่รู้แบบไหนแท้แล้วครับ พี่ศึกษาก่อนนะครับแล้วค่อยมา ซื้อผมก็ได้ผมไม่นี้อยู่แล้วครับ ผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วครับ บางคนเขาตีหาว่าพระผมเก๊ผมก็ไม่เดือดร้อนอยู่แล้วครับเพราะผมศึกษามาเป็นอย่างดีแล้วผมกล้ารับประกันให้ด้วยครับ ผมพร้อมรับผิดชอบทุกอย่างครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ นี่ที่ผมจะเล่า คือผมโดนมา ผมก็เอะใจแล้วผมไป ที่บ้านเขามาไหมผมดูอย่างดีเลยครับ พี่ดูครับ ผมดูอย่างดีเลยนะครับพอมาถึงที่ บ้าน ไม่ทีแรกกันผมไปเช่าที่บ้านเขาครับ แล้วผมก็ไม่เอะใจอะไรเลยนะผมก็เช่ามาเลยครับ แต่พอผมมาถึงบ้านผมก็เอะใจแล้วนะครับผมลงคลิปเมื่อวาน ผมว่าต้องแน่เลยครับเพราะผมพามาเทียบดู ชัดเจนเลยครับ พี่ดู พี่ว่าแตกต่างกันตรงไหนบ้างครับองค์ไหนเก๊ครับ เดี๋ยวผมส่องให้ดูองค์แรกครับ องค์นี้เป็นอาปาเช่แข้งขีดนะครับ นิยมมันเลยครับ แล้วพี่ดูบัวนะครับ ดูเนื้อหาดูบัวครับ พี่ดูหลุมตามดครับ พี่ดูธรรมชาติครับ แล้วพี่ดูช่อนะครับ พี่จำผมไว้เลยนะครับ ถ้ามีช่ออย่างนี้คือแท้เลยนะครับ หรือว่าเนื้อโลหะแบบ หลายสีคือต่างกันนะครับ พี่ดูเนื้อโลหะครับ คือพระเก๊เขาไม่ทำหรอกครับแบบ เอาเนื้อนูนมาฮิตเนื้อนี่มาฮิตแล้วเอามาขายสักองค์ 300-400 ครับ มันเสียเวลาครับแล้วก็ผมว่า เขาไม่ได้อะไรนะครับ แลกกับต้นทุนในมาขายองค์ 300-400 นะครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูธรรมชาติครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบครับกลืนแบบ แล้วองค์นี้เก็บขอบนะครับ พี่ดูเนื้อดูช่อครับรอยหักช่อนะครับ แล้วองค์ต่อไปครับ เป็นอาบาเช่เหมือนกันนะครับแต่คนละพิมพ์ครับ เป็น มี2พิมพ์นะครับปี05เนี่ยครับ องค์นี้แข้งไม่ขีดนะครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูความเก่าดูดินเบ้าครับ พี่อย่าไปตามเซียนเยอะนะครับเซียนใหญ่ เพราะบางทีมันยังเล่นพระเก๊อยู่เลยครับ และอีกอย่างพี่ไม่ต้องมาเชื่อผมก็ได้นะครับคือผมพูดแค่บอกว่าผมโดนมาครับ พี่ไม่ผมบอกพี่ว่าพี่อย่าไปเชื่อเซียนใหญ่เยอะใช่ไหมแล้วพี่ก็ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับแต่ผมจะอธิบายให้ฟังเฉยๆอยู่ที่พี่จะ เชื่อไม่เชื่อก็แล้วกันครับ ว่าของผมพระบ้านคือผมกล้ารับประกันให้ครับ พี่ดูเนื้อดีๆนะครับ แล้วพี่ดูรอยด้านหลังครับ พี่ดูรอยตะไบนะครับ พี่ดูเก็บขอบนะครับ แล้วพี่ดูช่อนะครับรอยตะไบ กลืนไปกับในเนื้อแล้วนะครับ พี่ดูจีวรท่านดูหน้าครับ แล้วผมให้ดูองค์นี้ครับ พี่ดูนะครับ องค์นี้จะใหญ่กว่าใช่ไหมครับ ผมก็เอะใจแล้วครับ โดนเลยผม พี่ดูนะครับ พี่ดูบัวครับ แล้วพี่ดูเบอร์เบอร์ไหมครับ ดูจีวรก็เบอร์เบอร์ไหมครับ แล้วพี่ดูหน้าดูตาครับ แล้วพี่ดูรอยตะไบนะครับ แล้วพี่ดูด้านข้างไม่ได้เก็บขอบนะครับ แล้วองค์ใหญ่กว่าองค์นี้ด้วยนะครับ องค์ใหญ่กว่าสององค์นี้ด้วยนะครับ พี่ดูไม่ได้เก็บขอบนะครับ แล้วพี่ดูช่อ อย่างนี้ไม่ได้เรียกว่าช่อนะครับ พี่ดูรอยตะไบคือเหมือน เพิ่งตะไบใหม่เลยครับนี่ยังมีขอบเหลี่ยมเลยครับ แล้วพี่ดูนี่นะครับ จะมีรอยนั่นเส้นเส้นเห็นไหมครับ พระอย่างนี้คือพระฉีดนะครับ พี่จำผมไว้เลยนะครับพระอย่างนี้ถ้ามีเส้นอย่างนี้เป็นพระฉีดนะครับ แล้วพี่ดูผิดกันไหมครับธรรมชาติคือพี่ดูช่อ กับพระฉีดครับ ผิดกันไหมครับนี่ช่อนะครับ ช่อนี่คือหล่อโบราณนะครับ และนี่คือพระฉีดนะครับ ใครบอกว่าผมไม่โดนนะผมก็โดนเหมือนกันบางทีคือเราเห็นและความชอบครับแล้วก็ไม่ได้ตั้งสติหรือว่าดูให้ดีครับ แต่ผมซื่อสัตย์กับลูกค้าอยู่แล้วครับผมโดนก็โดนนะครับ ผมไม่ได้มา เอามาขาย ลูกค้าเนี่ยผมซื่อสัตย์ต่อหน้าที่เลย เป็นพ่อค้าอย่างดีเลยครับ พี่ดูเนื้อแล้วพี่ดูเนื้อ ยังดำเมี่ยมอยู่เลยนะครับ พี่ดูผิดกันเลยไหมครับ นี่แค่แข้งขีดเหมือนกันนะครับแต่พี่ดูองค์ใหญ่กว่า และนี่ดูองค์เล็กกว่าแล้วพี่ดูเบลอร์ความเบลอร์ความคมชัดผิดกันไหมครับ คือพระถอดซิลิโคนมาแล้วก็ฉีดนะครับ พี่ดูจะใหญ่กว่าเยอะเลยนะครับ แล้วพอนี่เสร็จผมไปถามเจ้าของบ้านมา แล้วก็บอกว่าเขาอะเพิ่งสั่งมาครับเขาสั่งมาองค์ 300-400เนี่ยครับ แล้วผมก็เสือกไปซื้อ วันนั้นพอดี เขาสั่งมาก่อนหน้านั้น1 วันแล้วนะครับ แล้วผมก็โดนเลยครับ ดีเหมือนกันครับโดนคือได้เอามาเป็นวิทยาทานบอกพวกพี่ๆครับ พี่ดูไม่ได้เก็บขอบแล้วดูพี่ดูรอยตะไบครับ แล้วพี่ดูเนื้อเดียวกันไหมครับ เนื้อเดียวกันไหมครับ แล้วพี่ดูของแท้ครับ ผิดกันลิบลับเลยนะครับ พระแท้ดูไม่ยากนะพี่ นี่ถือว่าเก๊ดีนะผมว่า ผมยังโดนนะครับ ต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำครับปี05นะครับ แล้วพี่ดูนะพระ หล่อโบราณปี05หรือว่าปั๊มซ้ำหรือไม่ปั๊มซ้ำนะครับเขาจะเก็บขอบนะครับ พระหล่อโบราณก่อนแล้วพี่ดูพอรอเสร็จเขาจะปั๊มนะครับ แล้วพี่ดูความแห้ง ดูรอยปั๊มดูจีวรท่านครับ <coughs> พี่ดูความคมครับ พี่ดูรอยปั๊มนะครับ นี่ชัดเจนไหมครับรอยปั๊ม คือที่ผมจะบอกคือพี่ไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับแต่พี่ เชื่อตัวเองครับพี่ศึกษาดีๆก่อนครับ พระเกของเกดีนะผมว่า พี่เชื่อตัวเองดีที่สุดแล้วไม่ต้องไปถามใครครับศึกษาเองแล้วพระแท้มีเต็มหมดครับ พี่เชื่อผมดิ พี่ดูรอยเขาเก็บขอบครับ แล้วพี่ดูความเก่าความแห้งครับ ดูเนื้อ ดูธรรมชาติพระครับ คือพระเก๊จะดูไม่เป็นธรรมชาตินะแต่พระแท้พี่ดู เป็นธรรมชาติไหมครับ และนี่พี่มาดูองค์นี้ครับ ผิดกันเลยไหมครับ ผิดกันไหมครับ อาจจะมีราคาหน่อยนะครับของผม แต่ผมชัดเจนครับ ผมรับประกันให้ครับ เลขอย่างพี่ต้องเชื่อใจผมนะครับ ผมไม่ได้มานั่งโกหกหรือหลอกลวงนะครับ ถ้าพี่ซื้อผมไปแล้วพี่ต้องเชื่อใจผมนะครับ แต่แนะนำทางที่ดีคือพี่ไปศึกษาก่อนให้ดีครับแล้วพี่ก็มาซื้อผมแล้วพี่จะอ๋อเลย ต่อไปครับเป็นก้นลายเซ็นปี08ครับ เป็นบัวรอบนะครับ แล้วพี่ดูเนื้อดูน้ำยาขัดแดงๆครับ แล้วพี่ดูกรอบครับ แล้วผมแกะกรอบให้ดูไหมครับ แล้วพี่ดูตัวตอกนะครับ ผมแกะกรอบออกให้ดูก็ได้ แป๊บเดียวครับ เดี๋ยวพวกพี่ไม่เชื่อผม เพราะผมได้มาจากตามบ้านนะ รอยเขาแขวนแล้วผมเอาจากคอมาเลย แป๊บนะใช้เวลาแป๊บหนึ่ง อุ๊ยร้อน พี่ดูนะครับ รอยเขาแขวนใช้มานะครับ พี่ดูเนื้อครับ ดูความคมของจีวรนะครับ พี่ดูบัวครับแล้วนี่พี่ดูตัวต่อครับ ตัวตอกชัดเจนไหมครับ และพี่ดูรอยตะไบครับ พระอยู่ในกรอบเก่าเลยนะครับ พี่ดูบัว ดูความคมครับ พี่ดูจีวรเป็นริ้วเลยนะครับ แล้วพี่ดูด้านหลังครับ ถ้าพวกพี่ศึกษาจริงๆดูไม่ยากเลยนะพระ ยิ่งมีตัวตอกนี่ดูง่ายเลยนะครับ เพราะเก๊มันทำตัวตอกให้เหมือนมันทำไม่ได้นะ ส่วนมากที่เก๊ผมเห็นนะคือตัวตอกคือผิดกันเลยนะครับ ที่ผมดูใน Lazada ในอะไรครับ แล้วไอ้พระเก๊คือไม่ได้จีวรหรือความคมชัดไม่ได้อย่างนี้เลยนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อนวะนะครับ เป็นก้นลายเซ็นปี08นะครับ องค์นี้ขอ 3,000 นะครับ เอาพี่ดูเทียบผิดกันเลยไหม ความเก่าความใหม่ครับ และต่อไปครับ เป็นปั๊มซ้ำไม่ได้ตัดปีกนะครับ พี่ดูเนื้อดูดินเบ้าครับ พระแท้คือต้องดูเป็นธรรมชาตินะ แล้วพี่ดูน้ำยาดำครับ คือจะไม่ดำแล้วนะครับ จะออกสีเทาๆแล้วนะครับ คือพระเก่าครับ และนี่ไงที่ใหม่พี่ดู ผิดกันเลยไหมครับ คนละเรื่องกันเลยนะครับ แล้วพี่ดูรอยด้านหลังครับเป็นแอ่งนะครับ ช่อ พี่ดูดินเบ้าครับ ดูรอยตะไบครับ กลืนแบบในเนื้อเลยนะครับ ไม่ได้ตัดปีกนะองค์นี้ครับ องค์นี้ขอ 2,500 ครับ ผมก็ฝากพวกพี่ๆไว้ด้วยนะครับ พวกพี่ๆไม่ต้องเชื่อผมก็ได้ครับแต่พวกพี่ๆศึกษาเองครับแล้วค่อยมาซื้อผมก็ได้ครับที่ แล้วพี่จะงอทันทีว่าที่ผมพูดนั้นจริงหรือเปล่าครับ สำหรับวันนี้ก็มีประมาณนี้นะครับถ้าพวกพี่ๆสนใจก็ โทรมาได้เลยครับ 0630800174 ครับถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดผมต้องขออภัยด้วยครับ ขอบคุณครับ